สวัสดีค่ะพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้าย นิลุบล ลําเพลิน OFFiCIAL ค่ะ ไปเฮาไปส่งอีหลาน้อยเอาขึ้นเวทีค่ะพี่น้อง ไอ้ว่าฝ่ายเป็นคือจังสิบ่สำบายจังได๋บ่พี่น้อง เมื่อกี้นอนหลับ หัวกระตื่นค่ะ เอาคนหน่อยไปใส่ล่ะ ไปและบ่ เอาไปเร็วแท้ ออกมาประท่านคนหน่อยๆจอย ทำไมชุดวันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ สรรหามาใส่เนาะ
คุณครูใส่ชุดนอนไหมเราเมื่อเนี่ย
สุดเซตว่าเป็นสุดนอนนะ
บอก
อุ้ยบ่แบบสุดหลาให้ สุดหลาว่าเป็นสุดนอนนะ แต่ก็ยังสิบ่สำบายจังได๋บ่นอนหลับไปเลยเนี่ย
ซอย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  เมื่อแล้วสะเวิงหัวใจ ปีหน้าฟ้าไม่ ก็คือเก่าได้บอก
เอาฟังลำ เอาไหม
บ่ได้บ่
ท่อนนี้ท่อนนี้
ปีหน้า แบ่งกันไว้ จงแฟนผูกไป
หัวใจ
หัวใจ เฮา บ่ลืม กัน
คันท่อนเสียงสูงหลอดนี่ท่อนใดก็หลอดค่ะ แล้วตอนนี้เสียงคู่กับบ่ไหวแล้วคือกัน ขนาดกินยาเสียงแล้วเนี่ยนี่เสียงคือบ่ขึ้นมา นั่นเดียวหอนเดียวหนาวเนาะ นี่แหละเนาะเขาว่าทำเพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง
ด่าพี่หมอนหอมห่วยๆได้ป่ะเนี่ย
ไม่บอกกลายเป็นพี่หมอนแบบหอมไปเลยไม่ต้องใส่น้ำหอมเด้เดี๋ยวจะหอมเอง
นี่คือที่มาของคำว่าทำเพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง สวรรค์คนตัดสุดมาให้ก็จะเป็นสรรหาแหม
สุดเก่าตัวนี้
อาจังว่านั่นล่ะเห็นบ่ได้อันบ่ซ้ำแบบบ่อันซ้ำสไตล์
ถ้าจำไม่ผิดชุดนี้ชุดแม่หนึ่งใช่ไหม
พี่หมอนจำจำพิษจำชื่อ
จำ จำเจ้าของไปเลย
จำก็ได้ อย่าถามเรื่องค่ะว่าชุดนี้ชุดผู้ใด
เดี๋ยวตอบบ่ถูกติ
เพราะว่า
ถ้าจำผิดยังไงก็ขออภัยด้วย
มันหลายอีหลีจ้ะ
แต่ละคนบ่แม่นตัดสุดเดียวพร้อมเด้ว่าติ
ไม่ได้ตัดชุดเดียวแม่หนึ่งฤทัยนี่ยิ่งเยอะ
แม่แม่
หลายชุดหลายก็มู
แม่หน่อยแม่หน่อยหรือไทยแห้งหลายครับ
แม่หน่อยหรือไทยแหงละเออ
แม่หน่อยหลายอีหลี
ไปลองเปลี่ยนเป็น
เมื่อกี้ความจำเครื่องเต็มค่ะไปลบคลิป เอามันมีหลายซิมติ
คนด้วยจ้ะ
เอาคือเก๋แท้ ไอโฟน มันบ่
ไอโฟน
เอาแล้วมันใส่ไว้หม้องใด
ฮะบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่จักซิมบ่มีจักซิมได้เนี่ย
เอาแล้วเฮ็ดจั่งใด
ยิ่ง ลงเป็นกี่ซิมไว้
โอ้ เราต้องไปเฮ็ดจั่งใดอยู่ร้านแบบใด
บ่ต้องไปร้าน พี่ใส่ซิมไว้ใช่ไหมแล้วก็กดในเครื่องเรา มันก็จำเป็นเป็นหมายเลขอยู่ในนี้เลย แล้วพี่ก็ถอดซิมนั้นทิ้งได้เลย
อ๋อ
แล้วก็เอาซิมใหม่มาเขียนได้อีกได้อีกเยอะเลยแต่ว่ามันก็สลับสลับได้ทีละอัน
มันทำได้กี่ซิม
แต่ว่าถ้าพี่จะใส่สองซิมใช่ไหมพี่ก็เขียนไว้ในนี้อันนึง แล้วก็เอาธรรมดาใส่อีกอันนึง
อ๋อ ต้องมาหาทริกใหม่ละ บ่ได้เว้านำลูกเพราะความข้าจะอยากนำลบคลิป ผู้ใดก็บ่มาพี่น้อง เพราะว่าคลิปลงบ่ได้ คนมาถ่ายคลิปก็เลยบ่หลายปานใดนะคะในมื้อนี้ สัญญาณบ่ค่อยเอื้ออำนวยค่ะ มันลงยาก นี่ผู้อยู่เบื้องหลังในการส่ง มือหนึ่งถ่ายคลิปมือหนึ่งกดลิฟต์ เลิศหลาย
น้ำหนักเกินอะไรอีฝ่าย
อย่าหม่งเด้อแม่เด้ออย่าหม่งเด้อ
น้ำหนักเกินแล้ว อีฝ่ายน้ำหนักเกินแล้ว
น้ำหนักเกินละ โอ้ยคือบ่มีเสียงว่ากินยาเสียงแล้วเสียงก็บ่ขึ้นว่ะ อย่าว่าสิไข้เด้อ
ได้บักตันล้ำซอยเลยเด้อ บอกแล้ว
กินยาเสียงเสียงก็บ่ขึ้นแหมเป็นจั่งซี้ว่าเสียงแหม ลองแทนนะเพียงมื้อนี้
ไปแล้วเดี๋ยวดูนางก่อน
ร้องแทนได้ไหมล่ะ
กะ
พี่ปอร้องแทนหน่อยดิวันนี้
ไม่ได้ เราเป็นศิลปินแล้วเราจะเราจะมาแทนใครไม่ได้ปอใสจะแทนใครไม่ได้เพราะปอใสก็เป็นศิลปินเหมือนกันจบนะ สวัสดี
พอใส่ก็เป็นเบอร์ใหญ่อะเนาะเขาก็ไม่ร้องแทนใครอะเนาะ
ได้ค่ะห้ามแทน
รักเล้าหน่อยสักหนึ่งไป
ไม่ได้ ล้ำบ่ได้ โอ้คือแม่โอ้เต็มจอแล้ว
ลองแทนแน่มาเนี่ย
อะไรแม่ มันหรือมันเกินยังไงก่อน
ลาจัง
ลาจังมาเปิดผักมากกังโอ๊ยแม่ไม่ได้ละ เสียงข่อยบ่ฮอด
ใครก็แม่ตอนนี้อยู่ลูก
เออ แมนโยอันนี้
ลาจังว่าเปิดประมาณกังแจ้งสว่าง มีแต่ลม อยู่ใน เสียงอย่าว่าสิไข่เด้อกินยาเสียง
บ่ใครดอกแม่
กินยาเสียงเหรอเนี่ยนี่ตัว
บ่ใครว่าเสียงเจอกกับแบบนี้ทุกมื้อได้ล่ะแม่
มือนี้มันแหบกว่าเสมอ
นี่ ข่อยว่ามันเสียงปกติอยู่
มันบ่เคยมีโอกาสได้เฟิ่นดอกบ่ได้พักบ่ได้ลางานจักเที่ย
เจ้ แม่ เจ้าลองทุกมื้อกับเป็นจังซี่ได้ล่ะแม่
แต่เป็นจั่งซี้มาแต่แต่แต่น้อยจนเฒ่า
เออ เสียงเสน่ห์เอกลักษณ์
แหบมหาเสน่ห์
มวนกระดอ
แต่ว่าคันมันแหบนี่สิรู้ตัวเลยว่ามันแห้ง
กูไม่ว่ากูสินอนมื้อนี้กูสินอน
<laughs>
ค่ะ คอยว่าคอยสินอนนะมื้อนี้
มึงมาได้นอนแล้วล่ะน้อย
มาหาหมอกกบดานต่อมึง
เอาเนี่ยเอาการทักทายจะได้กันละกัน
เออ เป็นการทักทาย มาเด้อ มาเด้อ
มันสิมานอนในหยัง
ไอ้แม่ทักน้ำในหลวงเอ้ยนอนใส่กล่องเออเออเฮ็ดดีเฮ็ดดี
ได้ไปก็ได้
สิมานอนในหยังแต่ละมื้อ
โหกัน
เป่ามันแข็งโพดเนาะ
แก่ได้เลย
นอน
มาเข้าไหน
เป่ามันแข็งโพดแม่จับบ่ฮอด
มาแต่อุดร
แม่บ่มีความสามารถในการ
มาเข้าไหน
รวยเข้าไปใต้ส่ง
ไอ้ต้นมาเข้าไหน
มาผู้เดียว
มาผู้เดียว
อีบูมกับเอานั่งเอาเอียน
อ๋อเห็นเอามาอยู่
ที่มาประกวด ฮะ
บ่ได้มาขายของบ่มื้อนี้
แม่นอ้ายเราไปขายอยู่แต่เกินร้อยไกลๆ
อ๋อสูคือบ่ขยายเป็นสองสาขามาขายจากสองหม่อง
แล้วกูว่ามันนี่
มันก็ตายทันตัว
เอามาขายแต่แต่น้ำก็พอบ่ต้องมาขายอย่างอื่น แนวของแนวกินบ่ต้องบ่หิว บู๊ยเกือบ
มา นั่งเอกเนาะ
อ้างแต่ว่าเพิ่นเป็นอัปสราเนาะ
เป็นเมื่อเดียวเขาไม่คนทำแม่
<laughs> รีบรับน้ำหนักบ่ไหว
ฮะ
รีบรับน้ำหนักบ่ไหว
เออเรียกกำลังไว้ระบาดที่เออครับเขาเขินโทรสามคนมาเขินได้
เออ
โอ้ย โมโหแล้ว
บ่เลิศ ไป ขึ้นเวทีเอาละเวลาสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทกันกันแล้วกันค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า เสียงกับบ่มีไปกับเราใจผู้ไปนะเด้อ